เบล
อ้าวเฮ้
เรา
ไม่เจอกูหกวันออกมาก็เอากูเลยนะ เล่นลิเกไม่เป็นแล้วนะหยุดเยอะจัด
ทำไมอ่ะ
อายเขินคนดูสิ
เขินคนดูเขาเรื่องอะไรเรา
รับสมัครเจ้าภาพอยู่นะครับช่วงนี้นะครับจะเข้าพรรษาแล้วนะครับยังไงก็ หากันได้ตลอดนะฮะอย่าให้พวกเรานอนกันจนหมอนแตกเลย
อืม
เอาเราไปสร้างความรำคาญให้ท่านเถอะคิดอย่างนั้น
แค่หกวันสปริงเตียงกูไม่เด้งแล้วอะ นอนกดแม่งอยู่งั้นเนี่ย
พี่พี่ หวานปลุกแม่ข้างหลังเลยบอกตลกออกแล้วแม่
ตลกออกแล้วเว้ยตลกออก
แม่ รวยนะเนี่ยแม่เนี่ย
รวยยังไงล่ะ
เอาไม่รวยจริงจะมาเช่าเก้าอี้วัดนอนเนอะ เป็นกูนอนอยู่บ้านไปแล้ว
โอ้
แม่ตื่น จะหากินไม่ได้แล้วมึงกับกูเล่นยังไงให้คนหลับเนี่ย
เรายังไม่ออกเขาก็หลับ
เออไอ้นี่เดี๋ยวพูดถึงงานหยุดหกวันเนี่ยกูบอกตรง
เออ ว่า
ตั้งแต่เล่นลิเกมาเนี่ยนะเงินเก็บกูเนี่ยกูกินได้จนตายอ่ะ จริง
มึงตายเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยพ้นคืนนี้ไปก็ตายแล้ว หายรวยจะมาเล่นลิเกทำไมหรอ อ้าว
ฮะ
<laughs> ลองลองก่อน
มึงมึงไม่มีเงินเก็บเลยเหรอ
มันก็มันก็แหมภาระเยอะ
เวลาไม่มีงานมึงก็เก็บเงินสิวะ
หายไม่มีงานกูจะไปเก็บเงินที่ไหนหรอ
เอ้า มึงจะอยู่บ้านมึงจะได้เงินไหมล่ะมึงก็ไปตลาดสิตลาดน้นตลาดนั้นน่ะใครทำเงินร่วงมึงก็เก็บแม่งเลย นี่ก็เรียกเก็บเงิน
เดี๋ยวนี้ของมันแพงเนาะ
ของแพงสิ
ไม่เป็นเมื่อก่อนนี่โอ้โหมีสิบบาทยี่สิบบาทไปตลาด
อืม
ได้หมูเอ่ยน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันเลย
เมื่อก่อนของมันถูก
ก็เดี๋ยวนี้ไปมีสิบบาทไปไม่ได้เลยกลับมาเลยอ่ะ
เพราะของมันแพงขึ้น
เพราะมันมีกล้องวงจร ลองก่อนเถอะหมดมุก
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดมุกแล้วงง
ได้ลองบางที
อืมอืม
อ่าไปเสี้ยนเล่นมันจากไหนมึงเนี่ย
เหงาได้ไม่เจอมึงหกวัน อ่าอะไรนะโอเค
ถ้วย
อ่าเจ้าภาพครับน้องบิ๊กประท้วงครับเจ้าภาพ
ครับ
กับข้าวอร่อยมากเลยครับแต่ตอนนี้ถ้วยหมดครับท่าน ช่วยเสริมถ้วยกับผู้ลิเกด้วยครับ
ถ้วยหมดถ้วยหมด
ถ้วยหมดถ้วยหมดอ่ะร้อง
ถ้วยหมด
ไป
ประกาศอีกทีเผื่อเจ้าภาพไม่ได้ยิน
กูรู้แล้วเขารู้แล้วล่ะร้องก่อน เอาลืมไหมนะ
หล่อแบบตาปนไอ้โจรป่าแต่มีหน้าตาลุกลิกลุกลิกลิ้นตลบ
ลุงป๊อก
อีกทั้งเชิงรบแขวของ
โอเคช้า
ทั้งเพลงกระบี่ตีกระบอง
ยอด
นี่ผมยังรู้จักช่องฮาลบลีก
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกถ้าแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหาง รู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังเธ ก็ขยิกขยิก
ชอบเป็นสาวสมัยใหม่
โอเคช้า
ที่ที่แม่ชอบใส่นะพลาสติก เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างผัดหน้าเสียจนละออแม่ช่างชอล่อหน้าหยิกหน้าหยิก
ละเห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้ละนี่แหละอานิสัยของฉัน
อะเร็วอีก
แต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังลงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
ตลกคนไหนทำให้ไหลหลงตลกคนไหนทำให้ไหลหลง
มาติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกหวัดดี
ตายซะแล้วมั้งออกมาร้องจบว่า
โอ้ย
เล่นจังเลย
อัดอั้นมึงน่ะ ไม่กูสงสัยลุงป๊อกเขาใส่ไวเลสทำไม
ไม่ไม่เคยดังไม่เคยติด
อ๋อ ในเรื่องเราเป็นใครกันแล้ว
ในเรื่องละ
อืม
ฉันเอง มหาราชการแว่น อะไรอะ
ไม่เอาไปจากไหนเนี่ย
ไม่มีปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีเอ้ยเอาไปรับรางวัลก่อน
เออ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณ ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ในท้องเรื่องฉันเป็นโจรกันจ้า
จ้า ขอบคุณครับ
โจร ขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ ขอบคุณนะครับประกาศได้ปะเนี่ยมึง
ครับ
ขอบคุณพี่ ขอบคุณมากครับมันไม่ต้องประกาศเนาะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณขอให้พี่ ร่ำรวยนะฮะขอบคุณมาก
ฮะ
ประกาศชื่อพี่เขา
ทำไมอ่ะ
ประกาศออกไมค์ไม่ได้ไง
พี่เขาเขิน
เออไม่ไม่เผื่อผัวเขาดูไลฟ์สดอยู่
โอ้โหถ้าเกิดกลัวผัวพี่ก็ไม่กล้าออกมาติดรางวัลมึงหรอกผ่านหน้ากล้องขนาดนี้
กูก็เกรงใจเขาหน่อยเขาให้ตังค์มึงเออเขาขออนุญาตสามีเขามาแล้ว
อ่า
เออแล้วใครจะไปพูดล่ะเขาไม่ให้กูประกาศเออมึงจะให้กูพูดไงพี่มนต์ให้ เนี่ยเขาว่าอายเขา
พี่ อะไรนะพี่ฝน
มึงไปถามเขาเองไป
อ๋อสวัสดีพี่กลครับ
เฮ้ยยังไงเพื่อน
เฮ้ยนั่นมันใครแล้วมันจากสีเหลือง
ฮิโล
โอ้ yellow
เออ
เออ
ไอ้มึงชื่อไอ้
อีโต้
กูถามชื่อมึง
อ๋อ เราสองคนเนี่ยเป็นโจร
อ่า
เรามีชื่อว่าดุน
กูไอ้ดำ
เออเราเป็นโจรไงเป็นลูกกำพร้าโจรเก็บมาเลี้ยงอยู่ในถ้ำแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยไม่ค่อยได้ออกปล้นออกปล้นที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ตังค์กับเขาหรอก
เออ อืม มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเว้ยเพื่อน
เออเรารักกันเนาะ
เฮ้ยแต่แปลกนะเว้ยคนเราเนี่ยมึงกับกูเนี่ยคนละพ่อคนละแม่คนละท้อง
อืม
ไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้แต่เมื่อกูก็มารักกันได้เฮ้ยแต่ว่าวันนี้จะออกปล้นนะเว้ยคนเรานะ
เออ อืม
มันมีพบก็ต้องมีจากจากไว้จากช้าสุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามึงกับกูจะตายเนี่ยมึงก็ต้องตายพร้อมกูนะเว้ย
ถูกต้องความ เอ้าไอ้เวนไอ้เจ็บหายพอจะออกปล้นเสือกมาพูดเรื่องความตายมันใช่เรื่องที่มันจะพูดไปเนี่ย
เอามึงอย่าไปคิดอะไรมากเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออกูรู้แล้วละความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้กับเราทุกคนนั่นแหละ
เออ
นะนี่แต่ว่าวันเนี้ยถ้าเราเคยออกปล้นด้วยกันไม่เคยได้เลยวันนี้ลองออกแยกออกกันไปปล้นไหม
แยกกันปล้นมึงไปที่ไหน
เออกูไปทางนู่นเลยทิศทักษิณ
เดี๋ยวกูไปทิศประจิม เราไปทิศประจิมเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอนี่
เออ
ผมไปที่ทักษิณนะ
เออ
จะเล่นไปทิศพิธาก็ไม่กล้า ไปออกปล้นกัน
เออเอา
หนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเฮียเมื่อวานผมไปอยุธยาเมื่อวานผมไปอยุธยาสาวๆเดินมาถามเบลว่าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอรอเปียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
หยุดหกวัน
เมื่อวานผมไปพะเยา เมื่อวานไปเที่ยวพะเยาสาวๆเขาดาวบอกว่าเต่าใช่ไหมเนี่ย
อาชาชาชาหนุ่มโตหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปเมืองชนเมื่อวานผมไปเมืองชน
สาวสาวหนองมนถามว่าคนหรือเฮียเอ้ย คนหรือเนี่ย คนหรือเนี่ยไอ้หลาน